สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ก็เป็นการแนะนำบทเรียนนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ดาวบนท้องฟ้า บทที่ 1 ที่เราจะเรียนก็คือ ท้องฟ้าและกลุ่มดาวฤกษ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานก็คือว่าหลังจากที่นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครมีหนังสือนะ ก็เปิดหนังสือดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในหน้า 96 เป็นต้นไปนะคะ สำหรับความรู้สำคัญในเรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์จากแบบจำลองได้เนาะ 2 ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้แผนที่ดาว ระบุตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าได้ แล้วก็สามารถอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าในรอบปีได้นั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีแผนที่ดาวให้นักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้มาดูดาวอีกแบบหนึ่งก็คือวิธีการดูดาวโดยไม่ต้องใช้แผนที่ดาวด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนกันเนาะสำหรับดาวฤกษ์นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เพราะว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสง เราจึงมองเห็นดาวฤกษ์ได้ ส่วนดาวเคราะห์นะคะ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เพราะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง แต่เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ได้ เนื่องจากแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบดาวเคราะห์แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเรานั่นเองค่ะ กลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งดาวฤกษ์เนี่ยก็จะมีเส้นทางการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืน แล้วก็จะปรากฏที่ตำแหน่งเดิมทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันเนาะ นักเรียนอาจจะเคยมองไปท้องฟ้าตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ในตอนกลางคืนเนี่ยดาวเยอะมากเลย แล้วเราจะแยกได้ยังไงว่าดาวดวงนี้ชื่ออะไรนะ แล้วดาวดวงนี้ชื่ออะไร มันจะมีวิธีการดู แล้วถ้าเกิดว่าดาวเนี่ยมันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มล่ะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ตั้งชื่อให้เหมือนกันว่า ถ้าดาวฤกษ์อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยก็มีชื่อเหมือนกัน เขาก็จะจินตนาการไปว่า เอ๊ะ เหมือนดาวลูกไก่อะลูก จินตนาการว่า 7 ดวงนี้คือดาวลูกไก่นะ แล้วก็มีดาวที่เป็นกลุ่มดาวนายพราน ที่จินตนาการแบบนั้นเพราะว่ามันลักษณะเหมือนนายพราน ต่อมาเรามาดูกิจกรรมนำสู่บทเรียนกันค่ะสำหรับในกิจกรรมนำสู่บทเรียนเนี่ยก็เป็นการเกริ่นนะคะ เริ่มเรียนนั่นเองค่ะ เขาก็ได้บอกว่าเราจะมองเห็นดาวศุกร์เป็นแสงนิ่งไม่กระพริบ ดาวศุกร์จะขึ้นทางทิศตะวันออกตอนเช้า ก่อนสว่าง 3 ชั่วโมง เรียกว่าดาวประกายพฤกษ์และจะมองเห็นอยู่ทางขอบฟ้าด้านทิศตะวันตก ก่อนดวงอาทิตย์ตก 3 ชั่วโมง เรียกว่าดาวประจำเมือง อันนี้จำด้วยนะ ดาวศุกร์ใช่ไหมลูก ดาวศุกร์เนี่ยจะมี2ชื่อ ถ้าเป็นก่อนเช้าเนี่ยเราจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์แต่ถ้าเห็นก่อนที่ ตะวันจะตกดินเนี่ยหรือเห็นก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินเนี่ยเราจะเรียกว่าดาวประจำเมืองเหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนี้เขามองเห็นดวงดาวที่สว่างมากเขาก็เลยถามแม่ว่าคุณแม่คะดาวที่สว่างที่สุดในท้องฟ้าตรงนั้นมีชื่อว่าอะไรคะคุณแม่เขาก็เลยตอบว่าดาวดวงนั้นมีชื่อว่าดาวศุกร์ค่ะ อันเนี้ยหน้านี้นะให้นักเรียนลองจำดูเนาะดาวศุกร์เนี่ยความจริงแล้วเป็นดาวเคราะห์นะแต่ว่าทำไมเราถึงเห็นว่ามันมีแสงล่ะ เดี๋ยวจะได้เรียนกันแล้วก็สิ่งที่ต้องจำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเห็นตอนก่อนเช้าเนี่ยเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์แต่ถ้าเห็นก่อนตะวันตกดินเรียกว่า ดาวประจำเมืองนั่นเองนะคะ โอเคสิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนในบทนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะคะมาดูสิ่งที่จะได้เรียนกัน สำหรับ ตรงนี้นะมันจะเป็นการสร้างโมเดลนะคะดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ซึ่งปีที่แล้วพี่ๆเขาก็ได้สร้างด้วยแต่ว่าปีนี้นะคะคุณครูก็ขอตัดออกไปเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมกลุ่มนะคะมันทำค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใช้เวลานานนะคะแล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนทำที่บ้านเนี่ยมันจะกลายเป็นงานเดี่ยวดังนั้นครูก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะก็คือไม่ต้องทำแบบจำลองแบบนี้แล้วแต่ว่าจะให้ทำเป็นแบบจำลองจากการวาดภาพแทนนะคะก็จะง่ายขึ้นแล้วก็สามารถทำเป็นงานเดี่ยวได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดาวฤกษ์ดาวเคราะห์เนาะแล้วก็จะอธิบายถึงว่าในระบบสุริยะของเราเนี่ยมีดาวฤกษ์อะไรบ้างแล้วก็มีดาวเคราะห์อะไรบ้างต่อมาก็เป็นการดูกลุ่มดาวค่ะก็คือว่าถ้าดาวเรียงกันหลายๆดวงแล้วทีเนี้ยเขาจินตนาการว่าเป็นรูปนู่นรูปนี้อย่างเช่นดาวตรงนี้ เป็นกลุ่มดาวในพรานเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนกับคนถือธนูกำลังจะยิงอยู่นี่ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มดาวนั่นเองต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสังเกตรูปร่างของดาวเนาะแล้วก็เนี่ยอันนี้นักเรียนก็จะได้ทำเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าแผนที่ดาวนะเดี๋ยวครูจะ ถ่ายเอกสารให้แล้วก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะ ต่อมาการหาค่ามุมทิศและมุมเงยอันนี้เราก็จะได้ทดลองเหมือนกันนะคะมุมทิศคืออะไรมุมเงยคืออะไรแล้วก็ เราสามารถหาได้ไหมนะคะหาได้นะเดี๋ยวจะสอน ต่อมาเป็นการขึ้นและตกของกลุ่มดาวฤกษ์นั่นเองนะคะกลุ่มดาวฤกษ์เนี่ยจะขึ้นและตกเหมือนกับดวงอาทิตย์นะคะก็คือขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกนะคะ เพราะว่าต้องอาศัยการหมุนของรอบตัวเองของโลกนั่นเองค่ะที่จริงดวงดาวมันอยู่นิ่งๆของมันนั่นแหละมันไม่ได้เคลื่อนที่แต่สิ่งที่เคลื่อนที่คือโลกของเราต่างหากล่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นการบอกตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องมาสอบนี่ด้วยนะ สอบแบบการหาค่ามุมเงยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สอบทำนิ้วมือการใช้นิ้วนะคะ ในการบอกค่ามุมต่างๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราเรียนออนไลน์นะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้สอบแล้วนะจ๊ะ ก็โชคดีไป ต่อมา ก็จะเป็นกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะได้เรียนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีงานอีกชิ้นหนึ่งที่ครูจะให้ทำก็คือพีระมิดนะคะ พีระมิดดาวเคราะห์นะ ครูก็ง่ายมากเลยงานนี้ก็คือ เดี๋ยวครูจะถ่ายเอกสารให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ ไปตัดตามแล้วก็ตกแต่งระบายสี แล้วก็เอามาประกอบมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิดโดยที่มีเนื้อหาอยู่ในนั้นด้วย ก็สนุกมากอันนี้ โอเค นี่ก็คือเรื่องคร่าวๆที่เราจะได้เรียนนะคะ หลังจบคลิปนี้แล้วให้เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันจริงๆจังๆนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับในวันนี้ก็เป็นการแนะนำบทเรียนเฉยๆเนาะก็ขอจากกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ